ใครเคยเซ็นเอกสารที่เป็นสัญญาแล้วสังเกตว่ามักจะมีคำนี้คะว่าสัญญานี้ทำขึ้นที่เฮ้ยคำนี้มีไว้เพื่ออะไรถ้าคุณเป็นฝ่ายขายเซ็นสัญญาที่บ้านคุณอยู่ที่จังหวัดกรุงเทพแต่คนซื้อเซ็นกลับมาหาคุณดันอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่อย่างนี้คุณต้องลงเป็นที่กรุงเทพหรือเชียงใหม่เป็นสถานที่ทำสัญญาคะในเมื่อเซ็นคนละที่อันนี้ยิ่งน่าสนใจเลยถ้าเกิดว่าคู่สัญญาคุณอยู่ต่างประเทศแล้วเซ็นจากไทยแต่ว่าคู่สัญญาอยู่ที่อเมริกาอย่างนี้เป็นต้นจะใส่ว่าเซ็นสัญญาที่ไหนและตรงนี้ใส่แล้วมีผลกับคุณในเรื่องอะไรวันนี้ครูฉัตรนักกฎหมายใจดีมีคำตอบจัดให้ค่ะก่อนอื่นฝากกดหัวใจและกดติดตามให้ครูฉัตรหน่อยนะคะ แน่นอนค่ะว่ามันมีผลนะคะในเรื่องของถ้าเกิดผิดสัญญากันคุณจะไปยื่นฟ้องคู่สัญญาได้ที่ศาลไหนค่ะเพราะตามหลักของกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะคะคดีที่มีการผิดสัญญากันตามตัวอย่างเนี่ยฟ้องได้2ศาลคือศาลที่จำเลยหรือคนที่ผิดสัญญามีภูมิลำเนา กับฟ้องได้ที่ศาลที่มูลคดีเกิด คราวนี้ล่ะค่ะคีย์คือตรงนี้ค่ะศาลที่มูลคดีเกิดคือสถานที่ทำสัญญานั่นเองนะคะซึ่งเป็นข้อสันนิษฐานหนึ่งนะคะคราวนี้ทำที่ไหนตามตัวอย่างเซ็นที่กรุงเทพแต่อีกฝ่ายหนึ่งไปอยู่ที่เชียงใหม่ตามแนวคำพิพากษาศาลฎีกานะคะสามารถระบุที่ทำสัญญาได้ที่กรุงเทพหรือเชียงใหม่ก็ได้นะคะแต่ผลความต่างคือ พอมีการผิดสัญญาแล้วถ้าระบุว่าสัญญาทำที่เชียงใหม่ คุณจะฟ้องคู่สัญญาคุณต้องบินไปฟ้องที่ศาลในเขตอำนาจที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะมันจะทำให้มีผลค่าใช้จ่ายเวลาไปฟ้องคดีนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะคะพยายามระบุ 1 สถานที่ที่ทำสัญญาจริงๆกับ 2 คือเอาที่ที่ใกล้สะดวกคุณนะคะเวลาที่เกิดเป็นคดีกันเนี่ยจะได้ไม่ต้องบินหรือมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปยื่นฟ้องที่ศาลไกลบ้านคุณค่ะถ้าชอบความรู้เรื่องกฎหมายและเห็นว่ามีประโยชน์ฝากกดแชร์ให้ครูฉัตรเลยนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย